สวัสดีครับสวัสดีครับผมช่างจ่อยอีสานบ้านของเฮาครับผมมื้อนี้กะพาพี่พน้องมา กั้นแผงอลูมิเนียมครับผมระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นครับผมกะกันกินเข้ามาในห้อง นั่งเล่นครับห้องพักผ่อน กะกั้นเข้าไปแล้วก็ดูดีสวยงามครับผม ทีมงานเฮากะทำเต็มที่ครับผม ครับแผงอลูมิเนียมชุดนี้ก็เป็น อบขาวบานสวิงเดียวครับผมกะกระจกเขียวใสครับผม ก็กั้นเข้าไปแล้วก็ ดูสวยงามครับ ครับผมทีมงานเราก็กำลังลงมือทำครับผม กำลังซอยกันทำซอยกันจับซอยกันบายครับผม ก็ดูต่อไปครับผมผลออกมาจะเป็นยังไงครับผม ครับผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อช่องอีสานบ้านของเฮาครับผมบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทางเฟซทาง ไลน์ก็ ติดตามให้กำลังใจกันนะครับผม ครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเข้าไปครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาครับผมจะได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันต่อไปครับ ครับลูกค้าท่านใดอยากจะติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้ครับผม มักขนาดใดมักสีใด สีดำสีฟ้าอุบขาวก็โทรเข้ามาคุยกันได้ครับ ราคาก็ สอบถามกันเข้ามาครับผม ครับรับชมกันไปเรื่อยๆครับผม ว่าทีมงานเราจะเฮ็ดไปยังไงครับ ครับก็ขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่กระจกมาใส่ครับบัดนี้ ก็ส่งกันต่อไปครับ จะออกมาจะสวยงามส่ำใดครับผม ครับผมหลังจากที่ ผมกลับไปใส่กระจกใส่ทีมงานแล้วก็ยิงกาวเรียบร้อยครับผมก็ ประตูชุดนี้ก็เป็นประตูสวิงเดียวครับผม ก็ สีอบขาว กระจกเขียวครับผมก็ออกมาก็ดูดีสวยงามครับผม ครับผมหลังจากที่ใส่กระจกเข้าไปแล้วก็เริ่มทำความสะอาดแล้วครับผมอัดยางทำความสะอาด เช็ดถูกระจกให้เรียบร้อยครับผมก่อนส่งงานให้ลูกค้า
ให้มาแก้งานเด้อใส่กระจกกลับหัวเด้
อยู่ อยู่ไหนกันเนี่ย
ภาษาอังกฤษกลับหัว
ทำอะไรกันอยู่
เดี๋ยวแรกกูเทียนกระจกกันนะมาแล้ว
มาพี่เหมียวมาซักผ้าด้วยพี่เหมียวไม่ซักผ้าเลยเดี๋ยวจะโดนตี เออมา เออรู้ดีเดี๋ยวจะโดน
ครับผมก็โทรเข้ามาติดต่อกันได้ครับผมก็โทรมาหาช่างเอครับ หรือว่าผมทั้งผมกับช่างจ่อยอีสานบ้านของเฮาครับผม ก็โทรเข้ามาติดต่อกันได้ครับผมก็เริ่มทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วครับผมเริ่มเช็ดกระจกเริ่มแกะสติกเกอร์สติกเกอร์ครับผม ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกัน เพื่อกำลังใจให้กันเนาะครับก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม